ว้ายเหม็นนี่จะเป็นเฮียนอีหยังบ่มีของห่างเฮียนหลังอื่นนะเขาหลายว่าซั่นนี่เด้บัดใดเทนี่ดิเฮ้ยของจังสี่เขาก็สิเอาถิ่มซั่นต่อ
เอา
ไม่หยัง ไม่หยังอ้าย
ผู้ใดมาแต่ไสมาเก็บกับครูข่อยไปไสของเจ้าติเก็บไปอ่ะ
โอ้ ข่อยเก็บอยู่นี่แล้ว
เจ้าเก็บไปยังไงข่อยใส่อยู่เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ เก็บแล้วมันอันก็จะสิแม่นอีหยังเนาะข่อยก็ว่าเจ้าถิ่มเนาะ
ยายอันนี้แม่ แต่มันเก็บไปอีหยังเจ้าก็ได้อยากได้คักเนาะ
เฮ้ย อยากได้ตัวข่อยเป็นคนมักได้
นี่มันอยากได้อยากดีคัก
เอ้ยข่อยมักได้มักดีตัวอีผีอันข่อยมื้อนึงน่ะมื้อละเป็นพันอยู่ที่ข่อยหาหม้องหันละจอบหม้องนี้ข่อยงานจอบหลายเขาเอิ้นข่อยไปว่าซั่นไปหา
เจ้าคือมันแท้ว้าเจ้ามันดูเป็นมันเนาะเจ้าเนาะ
ดู ข่อยดูตัว หาเลี้ยงลูก
เจ้ามีลูกติ
ลูกข่อย มีลูกอยู่
บัดเมียข่อยมาคานเนี่ยนอนบ่ทันตื่นอยู่พุ่น
ปานเมียเจ้าขี้คร้านติ
นอนในบ้านบ่ทันตื่นอยู่ยาย
เอ้ยข่อยมันข่อยดูตัวเจ้าคือบ่ป่า
ข่อยว่าสิป่ามันอยู่โอ้ยเจ้าจะบอกข่อยดอกข่อยสิป่ามันอยู่จะปาก
เจ้าป่าโลด ข่อย ข่อยว่าคนขี้คร้านมันบ่ได้เก็บไว้เด้ป่าป่ามาเอาข่อยโลด
โอ้ยว่ามันสิพอดีกันเด้อ
ป่ามาเอาข่อยโลด
ข่อยลูกข่อยก็มีได้ยาย
ลูกข่อยก็มีคือกัน
เอาเจ้าก็มีลูกคือกัน
แม่น
ห่วย
ข่อยมี
ลูกเจ้าจะคน
สาม
ห่วยว่าคือคือกันครับเด็ด
สาม ลูกเจ้าจะคน
พอดีกันเลยสามคือกัน
โอ้ยเอามาตุใช้กันโลดข่อยว่ามัน
เอา ข่อยว่ามันมันสิคืออยู่ติบ่เนี่ย
ใหญ่เฮา บ่เฮาเลี้ยงมันใหญ่แล้วก็มันไปหากิน
ของข่อยมันก็หากินบ่มันปานไหนดียาย
บ่มันกะซามันมัน
ลูกเจ้าเดี๋ยวมันบ่
อันเฮาเลี้ยงมันใหญ่แล้วมันไปหากินเฮาก็นั่งท่าไว้ท่าสิ้นเดือนโทรหาลูกโลด
โอ้ไว้แต่กินน้ำมัน
เออ
โอ้ย
ข่อยว่าเมียเจ้าขี้คร้านอุ้ยข่อยเป็นข่อยเอาปลาถิ่มแต่โดนแล้ว
โอ้ย
มาเอาข่อยโลด
เอา
ข่อยบ่พาอึดพาอยากดอกข่อยพาหากินเออ
แม่นบ่ยาย เอาตุใส่กันเหรอเนาะโอ
โอ้ย้ ตุใส่กันโลดแล้ว
ข่อยว่าคือคือ
ปลาเจ้าท่าปลามื้อใดบอกข่อยแหน่เด้อเพราะว่าข่อยก็บ่ทันได้มีผู้ใดข่อยก็หาข่อยก็เลาะๆแหละๆนำหมู่นี่ล่ะเจ้านำหาข่อยโลดมื้อใดเจ้าปลา
ข่อยว่า บ่ทันโดนดอกข่อยเบิ่งแล้วข่อยสิปาอยู่ใจหายข่อยว่ามันขี้คร้านขี้แบะบ่เอาเวียกเอางาน้
โอ้ย โอ ยแม่นแล้ว
อีห่าเนี่ยมันเป็นคนเป็นคนจังซั่นวะ
คนจังซั่นบ่พาเจ้าเจริญเด้อ
โอ้ย บ่บ่บ่ข่อยเบิ่งแล้วมันบ่เจริญดอกยาย
บ่คือข่อยเด้อ โอ้ยบ่คือ
บ่คือเจ้า
ข่อยดูตัว
ข่อยหัวแต่เห็นนี่ล่ะป๊าดหัวแต่สิมาพ้อ
โอ้ย ข่อยดูข่อยมัน
เจ้าคือมันคักมันแน่แท้
ข่อยบ่อยู่ซื่อๆเด้อมื้อหนึ่งเจ้าจะไปซ่าเด้อฟ้าวป๋ามันโลดมาเอาข่อยนี่ข่อยบ่พาเจ้า
เฮ็ดจั่งใดล่ะยาย เฮ็ดจั่งใด มื้อหลังมื้อหลังเราสิไปนัดกันอยู่ไสหือ
เจ้าให้ข่อยอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ
เจ้าอยู่ในหมู่บ้านติ
เจ้าบ่ต้องไปรอรีบฟ้าวป๋ามันโลดผู้หญิงแบบนี้
โอ้ เจ้ามีเบอร์โทรบ่
ข่อยมีข่อยเจ้านัดข่อยโลดข่อยมาหามื้อแลงก็ได้แต่เมียเจ้าอยู่อยู่เฮ็ดจั่งใดซั้น
ติ โอ้ยข่อย
ป๋ามันโลดป๋ามันโลดป๋าแล้วเจ้าก็ไปหาข่อยข่อยว่างอยู่เสมอ
ข่อยสิ ข่อยสิหาวิธีล่ะบ่ต้องยากบ่ข่อยดอกข่อยสิหาวิธีปราบมันจนได้ล่ะ
จั่งซี้